ไปช่วยเพื่อน
ไปช่วยเพื่อนทำของใส่
โอ้โห
คืออะไรไปช่วยเพื่อนยังไง
เอาบาตรไปฝังไว้ใต้บ้านให้ ให้แฟนแล้วทีนี้
อ๋อ
เขาขุดไม่เจอเราก็ไปขุดให้เขา
เจอเจอ
เจอ
เจอแล้วทำไมเราเจออะไรบ้าง
ทีนี้ก็ไปลอยน้ำมันมันมีทุกอย่างในในพานแล้วแบบ ฝนมันตกพอดีช่วงพระอาทิตย์ตกอะแล้วเรากลับบ้านมันเหมือน
อ่า เหมือนอะไร
มานอนด้วย
ผีมานอนด้วยก็ดีสิ
มันดีตรงไหน
หล่อไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย ตายละ
มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ มันเห็นประจักษ์อะไร
เอาเอามาเข้ามาใกล้ เอามา หลับตาห้ามลืมเด็ดขาดนะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะหลับตาทำจิตให้เป็นสมาธิ ห้ามลืมเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ตัวเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติหิกะอารยันโตอารยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติหิกะอารยันออกมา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 ไอ้ผีออกมาซะมึงไอ้เหี้ยไป ไปไปซะไม่ต้องแค้นไป เวสะภุสะเวสะไปมึงบาดแตกทำมาจากหมอผีคนไหนกูไม่รู้มึงกลับไปซะอีหอกหักกลับไม่กลับ ไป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 อย่าไปให้ดิ้นมึงอีหอกหักออกไม่ออกหรือรักอีนี่ฮะ ย้อยไป ไปโอ้โหดิ้นดิ้นไป ที่อื่นไม่รู้ไอ้สัตว์ที่นี่กูเฟี้ยวสุดรู้ไหม ไป มึงต้องการอะไรฮะ อีนี่ไปเสือกหรือไง ไปยุ่งกับมึงหรือไง ใช่ไหม งานไม่สำเร็จหรือไงแค้นหรือไง แค้นกูนี่ไอ้เหี้ยมึงแดกไอ้ปราบนู่น รู้ป่ะ ไปไปไอ้ผี ไป ออกไปซะมึงไป ออกไม่ออก มึงจะออกไม่ออก มึงจะออกไม่ออกมึง ได้แล้วมึงเจอกู ซักซักเคาะทอวุฒทังเวสวรรณวุฒทังเวสวรรณวุฒทังไป ไอ้ซะซักเคาะทอวุฒทังโอมะกุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดพาเอาพญามนต์ของกูให้ถูกไป ไอ้ผีซักเคาะทอวุฒทังไป ซักเคาะทอวุฒทัง ออกไม่ออกซักไปไป ซักเคาะทอวุฒทังไป ซักเคาะทอวุฒทัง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 เวสสุวรรณวุฒทังโอ้ยซักเคาะทอวุฒทังซักเคาะทอวุฒทังไปซักเคาะทอวุฒทังซักเคาะทอวุฒทังยกยกขาขึ้นมาซักเคาะทอวุฒทังซักเคาะทอวุฒทังไหวมึงอีหอหักว่าแสงของแล้วโอ้ย เฮ้ย ชอบจังเสียงนี้ ร้องดังๆให้นรกได้ยินร้องดังๆไปซะร่างนี้ไม่ใช่ร่างมึง อืมอืม ชอบจังเสียงนี้โหยหวนดีนักแล ไปผี ออกไม่ออก แขนอะไรนักนะ เฮ้ยหนูเฮ้ย ไป ไปไป ลุดไป เออยีฮาทำมาแค้น ไปซะอีหอหักพระแสงของเงา ลุดเลย ลุดไป สติสตังวางอย่างนี้ นั่งดูมาตั้งนาน สงสัยเอ๊ะไอ้เหี้ยแม่งทำไมเขาถึงร้องวะ ทำไมเขาถึงมีอาการวะเป็นไงมันดูกับตัวเป็นไง โอ้ยตกใจไปช่วยเขาเนาะเสือกไปขุดไปเจอบาดแตก เรียบร้อยตัวเองแตกเลย แตกเลย เป็นไงโอ้โห บางทีเรื่องว่าอะไรกรรมชาวบ้านเขาอะที่บอกทำไมกูถึงไม่อยากให้ใครไปยุ่งพวกนี้ อะไร โอ้ยอะไรจะชู้ด้วยโอ้ตายนะ อะไรหุ้ยอะไร ฮะ บาดแตกเหรอ ไปเจอเป็นบาดเลยแล้วข้างในมีอะไรบ้าง
มีทุกอย่างเลย
เช่น
ตะปู
อะไร
สายสิญจน์
สายสิญจน์คือเขาทำใส่เพื่อน แต่เราเสือกไปเจอ
ไม่เพื่อนไปทำให้สามี
เพื่อนไปทำให้
แล้วเขาเขาไปขุดไม่เจอแล้วเราไปช่วยเขาขุดออก
เพื่อนไปทำใส่ผัว
เพื่อนไปทำใส่ผัว แล้วแล้วคือแล้วแล้วแล้วเราไปทำอะไรกับเขา
เขาไปขุด
เราไปขุด
เขาไปขุดแล้วเขาหาไม่เจอบีก็ไปช่วยขุดออกมา
อ๋อคือไปช่วยผัวเขาขุด
ช่วยเมียเขานี่แหละ
คือ
เมียทำเป็นผัว
ทำทำแล้วสำนึกได้
โอ้ย
เมียใครผ่า
สมควรโดนอีอ่ะ ไม่น่าช่วยเลยไอ้สัตว์ กู กูนึกว่า ไอ้นี่โดนทำมาแล้วเราไปช่วยเขาหวังดีไม่ใช่ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งจังไรทำใส่ผัว ทีนี้สำนึกได้ใช่ไหม เลยไปขุดคืนไอ้เหี้ยเมียเมียขุดไม่เจอเจ้าเสือกขุดเจอเลยมาอยู่กับเจ้า สมควรโดนถ้ามึงบอกกูก่อนเนี่ยไปอาบน้ำมนต์ เจอ
ทั้งหมดครับ ยี่ห้าครับ นี่ตามนี้เลยครับ